แล้วดูดิพยางใหม่ๆเลยอ่ะใหม่จริงนะลูกค้านี่แทบมือหนึ่งเลยดีกว่าอันนี้ก็มาดูรถเข้าใหม่กันอีกเช่นเคยนะครับผมในก็เข้าใหม่2ลำเนาะก็คือมีเจ้า Revo ทั้ง2คันเลยนะอันนี้เห็นนะเป็นรถห้องเย็นทั้งคู่นะมาคันแรกกันก่อนละกันเนาะอันนี้ก็ได้เป็น Revo หน้าหมูป่านะครับผมนะก็คือจะมีตัวไฟเขาเนี่ยก็จะเป็นได้เชนแล้วก็คือมีเขี้ยวออกมาเห็นไหมอันนี้ได้เป็นสีขาวครับผมนะเดิมๆเลยเจ้าของเก่าก็มีลงแม็กมาให้ตู้ก็ได้เป็น MPC นะครับลูกค้านะ Air MPC ด้วยนะครับผมก่อนจะไปด้านหลังก็มาดูห้องผู้โดยสารกันก่อนละกันภายในก็ยังสะอาดสะอ้านอยู่นะครับผมไม่มีอะไรแตกหกแตกหักเลยนะครับผมเห็นไหมสภาพสวยๆเลยเบาะก็ยังใหม่ๆอันนี้ก็ได้เป็นล้อกระทะผ่านะใหม่ๆอยู่เลยเห็นไหมยางก็ได้เป็นยางมิชลินครับผมนี่นะยางปี 23 แล้วดูดิพยางใหม่ๆเลยอ่ะใหม่จริงนะลูกค้านี่แทบมือหนึ่งเลยดีกว่าใส่กิ๊กเลยมองทะลุได้นะครับลูกค้าส่วนในแอร์เป็นพัดลม3ใบพัดเย็น-20ถือว่าสบายๆเลยนะตอนนี้ใครออกรถห้องเย็นกับเรานะผมแคมเปญดีๆเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีปีละครั้งล้างรถฟรีเดือนละ2ครั้งรวมไปถึงลุ้นรับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า300 บาททุกเดือนเลยอันนี้ก็เป็นหน้าหมูป่าเหมือนกันนะเห็นไหมอันนี้คันเมื่อกี้เป็นล้อแม็กใช่ไหมลูกค้าส่วนนี้เป็นล้อเดิมนะล้อกระทะตรงดุมเขาจะเป็นโตโยต้าดุมเดิมจากศูนย์นั่นเองนะครับผมยางก็ยังดอกเต็มๆอยู่เลยนะครับผมนะเห็นไหมยางใหม่ๆไฟเลี้ยวที่อยู่ที่แก้มข้างเนาะเพจเดิมอยู่ครบนะตู้ก็เป็น MPC เหมือนกันเลยภายในคันนี้ก็เป็นพวงมาลัย3ก้านครับผมนะไอตัววิทยุดั้งเดิม standard โรงงานเขาก็ไม่ได้มาให้มาเนาะแต่ถ้าออกจากเรานี่เดี๋ยวแถมให้นะเบาะก็ยังใหม่ๆดูเบาะดิดูความใหม่ดูของเก่าใช้งานมาก็ไม่ได้หนักนะสภาพยังดีๆอยู่เลยแล้วดูดิซีลพลาสติกยังไม่แกะเลยเห็นไหมข้างหลังคันนี้ก็ได้เป็นล้อกระทะผ้าเหมือนกันด้วยนะและอย่างตัวตู้เนี่ยก็จดลงเล่มให้เรียบร้อยครับผมอันนี้ก็เป็น3พัดลมเหมือนกันเย็น-20ถือว่าสบายเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะรีโวหน้าหมูป่าทั้งคู่นี้ก็จะมีอัปเดตเร็วๆนี้แน่นอนทางช่องกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับผมเนาะใครสนใจอยากได้รถเชิงพาณิชย์ดีๆสักคันหรือไว้หาเข้าบริษัทอะไรก็ตามแต่เข้ามาเลือกซื้อเลือกหาได้ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะครับผมเพราะว่าในเรื่องของรถเชิงพาณิชย์เนี่ยใหญ่ที่สุดในประเทศเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะในเรื่องของรถเยอะสภาพดี warranty มีให้นะครับผมนะแล้วพบกันที่กฤษฎาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ